เรามาภาวนาเรียกว่าเมตตาตน พยายามสร้างความสุขความสบายขึ้นมาใน ในปัจจุบันนี่แหละใจของเราจะได้มี อาหารการกินภายในที่ดี ถ้าหากว่าภายในไม่ดี เดี๋ยวจะ วิ่งออกไปหาภายนอก หารายได้ก็อะไรขวางหน้าก็กินเข้าไปกินเข้าไป ดีไม่ดีก็ไม่เลือก นี่แต่ถ้าหากว่าเรามีของดีอยู่ภายในเราก็เลือกได้ เวลาออกไปข้างนอกจะหาความสุขแบบไหน เอาความสุขที่ไม่มีโทษ ส่วนที่มีโทษนั้นเราจะเอาทำไมเพราะเรามีความสุขภายในเรามีของดีอยู่ในตัวของเราแล้ว เพราะฉะนั้นพยายามอยู่กับลมหายใจเข้าออก ขับรถไปทำอะไรไปเราก็อยู่กับลม ความคิดอะไรที่จะพุ่งออกไปไม่ต้องไปตามเขา เราเรียกว่าเมตตาตน ควบคุมจิตใจของเจ้าของได้ ก็ต้องฝึกตอนนี้ตอนที่เรายังดีๆอยู่ พอแก่เข้าแก่เข้าเจ็บเข้าอะไรมันก็จะยากขึ้นมานอกจากว่าเราอบรมดีแล้ว ถ้าว่าใจไม่ได้อบรมตอนนั้นมันก็ว้าวุ่น แต่ถ้าอบรมดีแล้วก็สงบได้ รับสภาพของร่างกายเป็นอย่างนี้ จิตใจของเราแต่จิตใจของเราไม่ต้องเป็นเป็นไปตามสภาพของร่างกายจิตของเราก็ดีได้ นี่ถ้าเราควบคุมได้ เพราะฉะนั้นพยายามควบคุมจิตใจของเรา ให้อยู่ในร่องรอยของธรรม จะเป็นจิตจิตที่ว่าง่าย สอนง่าย และเป็นจิตที่เป็นไปเพื่อความสุข ทั้งของเราด้วยของคนอื่นเขาด้วย เรียกว่าแผ่ความดีโดยรอบ